ยอมรับว่าเขามีดี
เหมาะสมลงตัว
ออปชั่นมาเต็ม
ก็ต้องบอกว่าการมาร่วมทริปนามิเบียครั้งนี้นะครับ ของ Ford Ranger Raptor Generation ที่สองเนี่ยต้องบอกว่าประทับใจมาก ๆ ทั้งในเรื่องของวิวทิวทัศน์สถานที่ route ต่างๆ ในการขับรวมถึงประทับใจในรถคันนี้ด้วย รถคันนี้ทำให้เราฝ่าอุปสรรคได้ง่ายมากขึ้น ดีมากขึ้น เราได้เห็นถึงสมรรถนะของเครื่องยนต์ช่วงล่างและระบบขับเคลื่อน ที่มีรายละเอียดค่อนข้างเยอะ เราได้เห็นถึงการทำงานที่มีประสิทธิภาพมาก ๆ ของเกียร์ เกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดทำงานได้smooth มาก ๆ ราบรื่นมาก ๆ เมื่อเข้ากับการทำงานของระบบขับเคลื่อน รวมถึงเส้นทางที่เขาพาไปเนี่ยแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของรถ เส้นทางที่พาไปไม่ได้เป็นเส้นทางที่เอาไว้อวยรถ แต่เป็นเส้นทางที่ใช้งานจริง ๆ เส้นทางที่ฝ่าไปไม่ได้ก็ได้ ขับไม่ได้ก็ได้ แต่เพื่อที่จะทำให้รถคันนี้เนี่ยแสดงศักยภาพของตัวเองได้เต็มที่ แสดงศักยภาพของเทคโนโลยีระบบขับเคลื่อนได้เต็มที่
ไม่ได้หาโอกาสกันมาง่ายๆนะครับสำหรับประเทศนี้แล้วยังมาขับในทะเลทรายแบบนี้ด้วยครับ เพื่อแสดงถึงสมรรถนะของรถคันนี้ได้อย่างสุดยอดไปเลยนะครับ เจเนอเรชันใหม่เนี่ยปรับปรุงไปเยอะครับ ทั้งเรื่องโครงสร้างทั้งเรื่องซอฟต์แวร์ ขณะที่เครื่องยนต์นะครับ ใครบอกว่าตัวดีเซล สอง ลิตรเทอร์โบคู่ใน Ranger Raptor gen แรกเนี่ยแรงน้อยไป Ford บอกเลยครับ เปลี่ยนมาเป็น วี หก สามจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบคู่นี่เอากันให้สะใจไปเลยนะครับ โหมดการขับขี่มีให้เลือกหลากหลายครับ จะเอาแบบขับเคลื่อน สอง ล้อ จะเอาขับเคลื่อน สี่ ล้อออโต้ หรือจะเอาแบบดั้งเดิม โฟร์ High หรือ โฟร์ Low แล้วก็ไปเลือกโหมดย่อยเอานะครับ ตอบสนองความต้องการของผู้ขับได้เป็นอย่างดีครับสำหรับ Ford Ranger Raptor Generation ที่ สอง คันนี้ครับ
นอกจากจะเป็น gen ใหม่ วี หก เครื่อง สามพัน เนี่ย ถือว่าแรงเร็ว แล้วก็ออปชั่นมาเต็มสำหรับโหมดในการขับขี่ก็จะเป็นโหมด Sand ถือว่าวันนี้ได้ทดลองยาวๆครับ เราได้ขี่ในสถานที่ที่เหมาะสำหรับเจ้า Raptor สำหรับการทดสอบในครั้งนี้รู้สึกประทับใจแล้วก็มีความภาคภูมิใจมากว่าใครที่ได้ครอบครอง ใครที่ได้เป็นเจ้าของเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนครับ